โรคใหม่นี้นะ มีชื่อว่าละเมอแชท
ละเมอแชท
sleep sleep texting มันเหมือนการละเมออ่ะพี่แคท
อ๋อเหมือนแบบว่าเราละเมอแบบลุกขึ้นเดิน ลุกขึ้นกิน
ไปเปิดตู้ยงไปเปิดตู้เย็นอะไรอย่างนี้
มีละเมออุ้ยมีละเมอ texting ด้วยเนาะ
ก็คือสมมติว่าเราหลับอยู่
ค่ะ
เราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วเราก็ส่งข้อความไปแบบละเมอละเมอ
ไม่รู้ตัวด้วย
เข้าใจปะส่งดีก็ดีไป ส่งร้ายก็พรุ่งนี้รู้เรื่องอ่ะ เขาบอกว่าสาเหตุหลักๆนะคะ มาจากการที่เราเนี่ยใช้มือถือแล้วก็อยู่กับหน้าจอมากเกินไป จนสมองของเราเนี่ยนะมันไปจดจ่อกับมือถืออยู่ตลอดเวลา
โอ้ไม่ดี มันก็จะจำเนาะอาการละเมอแชทเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มของภาวะละเมอนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า parasomnia ซึ่งเป็นความผิดปกติด้านการนอนชนิดหนึ่งนะคะ เหมือนการละเมอเดินละเมอพูดละเมอกิน
ค่ะ
แล้วที่สำคัญนะคะ การละเมอแชทนี่นะคะ ยังกระทบกับสุขภาพของเราอีกด้วยนะคะ เพราะสมองของเราเนี่ยปลุกให้เราตื่นในช่วงที่เรากำลังนอนอยู่
กำลัง deep sleep
กำลัง deep sleep เลยค่ะ แล้วร่างกายของเราก็จะหลับไม่สนิท แล้วหลับไม่เต็มที่ด้วยนะคะทำให้การพักผ่อนเนี่ยไม่เพียงพอ แล้วก็ระบบการทำงานของร่างกายของเรา
อืม
พังค่ะ
ความสนุกยังมีอีกเยอะค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งกิ้งกิ้ง Channel ของเราไว้ด้วยนะคะ
เพื่อติดตามข่าวสารพวกเรานะคะทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า แห่งนี้ค่ะ